ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม USOKID และตอนนี้เราอยู่ในเกม TABS กันอีกครั้งนะ และก็โหมดเดิมนะครับโหมดแคมเปญนั่นเองเรามาสู่แคมเปญอันที่สี่แล้วนะ Dynasty นะครับ The Dynasty Campaign นะครับผมเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า มาแล้วก็มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยแล้วกันนะครับซามูไรนะฮะลุยโลดครั้งนี้เราเล่นได้เป็นไวกิ้งนะครับ ชนเผ่าแล้วก็อัศวินยุคกลางนะครับ ชาวนาแล้วก็เผ่า Ancient โบราณนั่นเองนะครับผม ไหนเรามาดูศัตรูกันก่อนโอ้โหด่านนี้ดูผมไม่เคยผมแทบจะไม่เคยเอาด่านนี้มาเล่นเลยเนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามมีซามูไรนะครับประมาณจำนวนก็เยอะพอสมควรนะแล้วก็มีเป็น พระอยู่ตรงกลางนั่นเองเราดูซิเรามีงบเท่าไหร่เนี่ยเรามีงบ สามพันห้าร้อย นะนี่ดีกว่าเราเป็น medieval ดีกว่าเป็นยุคกลางดีกว่าทุกคนมาเลยนี่เรามีเป็นแม่ทัพมาหนึ่งคนเป็น knight ครับเป็นแม่ทัพเอามาแบบเตรียมหวดกับพระเลย มาเรายืนอยู่กันอยู่บนสะพานตรงนี้มาเลยมาตรงนี้นะครับจะมีเป็นเอ่อ นักดาบนะครับเอามันวางบนสะพานอ๋อฝั่งเรามันมีอยู่แค่นี้เอ้ยเดี๋ยวกดผิด ต้นไม้มันบังอ่ะผมอยากจะวางตรงเนี้ย ผมอยากจะวาง วางบนนี้ <laughs> เฮ้ยบ้าบอนี่นะครับเราก็วางตรงนี้มาเลย มาคอยสู้กับฝั่งนี้นะครับนักดาบเราตรงนี้นะฮะเป็นกองกำลังแบบ เตรียมมาอ่าสักแปดคนนะครับแล้วก็มีนักธนู โอเคกองกำลังแบบหนึ่งฝั่งฟากหนึ่งนะครับผม และในนี้ก็ต้องมีด้วยเช่นกันนะเข้าไปวางได้ไหมเนี่ยนี่นะครับ เท่ากับฝั่งเมื่อกี้เลยแปดคนนะฮะ อ่าก็มีนักธนูด้วย โอเคแล้วเราเหลือร้อยสามสิบบาทเราลดนักธนูไปคนหนึ่งตรงนู้นดีไหมอ่าเอาลดลดนักธนูไปคนหนึ่งนู้นนะครับแล้วก็มาเป็น healer ตรงนี้ดีกว่า ไปครับลุยเอากดผิดอีกแล้วไปครับลุย มาเลยไม่ใช่เดินตกเหวตายอย่างนี้ไม่เอานะเฮ้ยทำไมมันมารวมกันตรงกลางล่ะ กะจะให้ให้ให้ไปแยกกันสู้นะครับ เอาแล้วนักธนูถูกทิ้ง นักธนูถูกทิ้ง โอ้โหตอนนี้เจอพระ ไหวไหมเนี่ย เออฆ่าพระมัน ฆ่าพระมันเรามี healer พระมันเราจะตายแล้วตอนนี้กองกำลังฝั่งตรงข้ามนั้นกำลังตีโอบเราครับกำลังตีโอบเรามานักธนูเราโดนฆ่าทิ้งตายหมดแล้วพระมันพระมันตายแล้วโอเค เหลือกองกำลังซามูไรอีกประมาณสิบคนถึงไหมเนี่ย อัศวินของเราเราเหลือ knight ตัวใหญ่อยู่นะครับผม สู้กับซามูไรได้ไหม โอ้โหตรงนี้โคตรนัวเลยจังหวะนี้ ตรงนี้มันจะสู้ได้ตรงนี้ครับนักธนูเราตายเกลี้ยงหมดแล้วนะครับเพราะว่านักดาบเราแม่ง <laughs> ทิ้งนักธนูมาสู้ตรงกลางแต่เหมือนจะชนะได้อยู่เหมือนจะชนะได้อยู่เลยคนสุดท้ายเรียบร้อยเอาโล่กระแทกหัวนะครับชนะมาได้ว่ะ แม่งเอ้ยไอ้พวกอัศวินหัวกระป๋องนะแม่งต่อยเพื่อนตายนะครับ <laughs> เพื่อนแม่งตายตายหากันหมด มาครั้งนี้เราเจอกับเป็น ซามูไรเหมือนเดิมนะแล้วก็มีเป็น ชูริเคนเป็นนินจานะครับคอยขว้างชูริเคนนะฮะซึ่งอันตรายอย่างมากเลยนะ นะครับวิธีการสู้รบนะครับคือเราจะมีโล่กันเอาไว้นะครับ เป็นแบบเผ่าพันธุ์สปาร์ตาเลยนะครับแล้วก็มีคนหอกนะครับผมอยู่เต็มข้างในนี้เลย นะครับอ่าเขาเรียกว่าล้อมล้อมปุ๊บ ปัดป้องให้เพื่อนนะครับ นี่เขาเรียกว่าแบบกองกำลังเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกองกองกำลังของเราคือแบบข้างในนะเป็นคนหอกที่สามารถจิ้มทะลุออกมาจากโล่ได้นะครับและโล่ก็กันแบบชูริเคน damage จากแหล่งต่างๆให้เพื่อนได้นะครับแล้วเราก็มีเป็น หน่วยตรงนี้นะครับแบบหน่วยนำทัพนะครับผมเป็นนักรบสปาร์ตานั่นเอง ไป ลุยกดผิดอีกแล้วปะโถเอ้ย มา ฆ่าพวกนินจาให้ได้ก่อนนะครับแล้วที่เหลือก็น่าจะง่ายละ เอาแล้วเดินตกเหวกันเต็มเดินตกเหวกันเต็มฝั่งเราโอ้โห อือหือเดินตกเหวกันบึม ใจเย็นนะเพื่อนนะครับพวกโล่มาแทงโอ้โหขนาดมีโล่ ไม่ไหวจริงๆไหนเรามาดูนี้โอ้โหโล่โล่ก็เอาชูริเคนไม่อยู่เนี่ย เดินติดด้วย โอ้โหดู ผมว่าเราวางไว้ตรงนี้คนเราตายโง่กันเยอะมาก <laughs> เราเอามาตั้งไกลๆเลยเราเอามาตั้งตรงนี้เลยดีกว่านะครับทุกคนมาได้แล้วนี่แหละครับไปครับกองกำลัง ล้อมโล่ของเรานะครับผมที่มีโล่แบบคอยกันล้อมเอาไว้นะครับแล้วก็มีคนหอกที่คอยแบบนำทัพมาแล้วใครมันนอนล้มลงไปนอนแล้วน่ะ มาเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ฆ่ามัน ฆ่ามันพวกเรา โอ้ชูริเคนต้องปาโคตรแรง เฮ้ยไปกันชูริเคนก่อน โอ้ย แป๊บหนึ่งนะเราต้องมีกองกองกำลังแบบสองกองนะครับผมว่าตรงนี้นะครับที่มาคอยแบบต้านต้านพวกตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับไป ต้านพวกแบบ ซามูไรเอาไว้ก่อนเอาล่วงเหวตายเฉยเลย แล้วตรงนี้นะครับมาคอยกำลับพวกชูริเคนล่วงเหวตายอีกแล้ว โอ้โห เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนใหม่เราเปลี่ยนใหม่ เราเอามาตั้งตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ตรงนี้เลย ทีนี้แหละไม่พลาดแน่นอนนะครับ เอาเลยจิ้มมัน เดี๋ยวทำไมตายอย่างไวเลยอะ โอ้โห จิ้มเออจิ้มมันจิ้มมัน จิ้มมัน เอาให้มันตายให้หมดให้มันล่วงน้ำล่วงเหวตายกันไปเลย โอ้โหแม่งปาชูริเคนแบบ พวกโลกันเอาไว้โอ้โหตอนนี้เราตายกันแบบศพนอนกันเกลื่อนเลยว่ะ โอ้ดูชูริเคนแม่งปากันแบบ มือเป็นระวิงโอ้ สุด สุดสองคนน่ะ เป็นไงดูเอาดิปลาปลาแรงนะเหรอชูริเคนฮึ ยังไงฮึนี่เอาดิเจอ double ซุดไง นี่ไงไม่ต้องเล่นไอ้พวกเบือก อย่าให้ต้องเอาจริงเข้าใจไหม กองกำลังสู้ไม่ได้ก็เอาตัวพ่อมาเล่นเลยแล้วกันก็เอาตัวพ่อมาเล่นเลยแล้วกันนะเดินไปไหนจ๊ะเดินไปไหนจ๊ะน้องชาย นี่ครับเล็งแบบดักหน้า ย้อยด้วยนะ นี่ไงเอาไปกินนะ เอาไปกินนะจ๊ะโอ้โหไม่รอดแน่นอน ซูดบอกเลยว่าซูดรูเตี๋ยวอันนี้เรียบร้อย แม่งเอากองทัพมาสู้ไม่ได้ก็เอาเจ้าพ่อเทพมาสู้เลยแล้วกันต่อมามันมีโอ้โหเป็นพระนะครับสามคนแล้วก็มีพวกนักธนู firework นะครับเป็นนักธนูพลุแล้วก็มีเป็นมังกรนะครับพ่นไฟได้แม่งไงสู้ไงดีวะเนี่ยเอาเป็น berserker มาแล้วกันนะครับผมมันจะกระโดดเข้าไปนะครับกระโดดเข้าไปเพื่อโจมตีนะฮะเป็น Valkyrie มาด้วยนะครับสามคนตรงนี้ไปลุยเลยโอ้โหโดนเผาตายอย่างรวดเร็วหรือเปล่าโอ้โหโดนเผาตายรีบกระโดดไปกระโดดไปค่ายพลุสวยมากตรงนี้ล้วงเขาเรียกว่าการล้วงนะครับโอ้ยโดนยิงโอ้ไม่นะหมุนเป็นเบเบดหมุนเป็นลูกข่างเต้น B-boy เต้น B-boy เฉยแต่อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ฆ่ามันไปตรงนู้นมังกรตายแล้วมันเหลือแค่ firework ตรงนี้เท่านั้นฆ่าให้ได้เพื่อนโดนยิงไม่น่าลอยไปแล้ววู้สู่ความเบิกบานไกลโพ้นโอคิลี่มามันเหลือแค่ไม่เท่าไหร่แล้วเออฆ่ามันเรียบร้อยเอาวาชนะโอ้โหตรงนี้มันมีฮาวาชาด้วยทุกคนอันตรายอย่างยิ่งนะฮะตรงนี้อันตรายอย่างมากเลยนะเรานั้นจะทำยังไงดีทำยังไงกับฮาวาชาตรงนี้ดีเราก็เอาเรือมาทุ่มใส่เลยนะครับผมนี่แล้วก็เอาเรือมาทุ่มใส่เลยนะครับทุกคนเรือทุ่มใส่กันไปเลยทีเดียวนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเป็น berserker นะครับผมตรงนี้กันเหนียวไว้ด้วยอะกันเหนียวไว้ตรงนี้หนึ่งตัวนะฮะอ่าแล้วก็มีเป็นหัวหน้าชนเผ่าตรงนี้เลยหนึ่งตัวนำทัพมานะครับแล้วก็มีเป็นนักธนูน้ำแข็งนะครับตามมาแล้วก็เป็นตัวถือโล่กันเอาไว้นะครับไปทุ่มโอ้โหทุ่มฮาวาชาไม่เป็นไรเลยเหรอได้ไหมเอาไม้พายฟาดมันเอาไม้พายฟาดมันเออตรงนี้เรียบร้อยฮาวาชาแตกไปแล้วนะครับสวยทำได้ดีนะครับตรงนี้เป็นไงบ้างฮาวาชาตรงนี้ยังอยู่นะครับต้องหาคนไปนักธนูน้ำแข็งโอ้โหโดนปัดลูกธนูกระเด็นแย่ละฮาวาชามันเพิ่ง reload ไปอาจจะไหวเออกันเอาไว้ไม่ให้ฮาวาชามันยิงโอ้ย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 ตอนนี้มันเหลือฮาวาชาตัวเดียวมัน reload อยู่ทันแน่ทันแน่นอนฟาดมันนี่ไงยิงไม่โดนก็ตายไปซะไอ้น้องชายต่อมามีพระเหมือนเดิมพระกับ Firework Archer เป็น Archer ธนูพลุนั่นเองเราสู้ไหวอยู่แล้วแหละเราเอา Berserker นี่แหละ Berserker คือ the best of ตัวละครละสามคนนะครับเพราะว่ามันจะโดดดึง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 แล้วเข้าไปโจมตีพวก Firework Archer ให้เรานะครับผมอ่าแล้วตรงนี้อีกสี่ตัวนะครับมี Valkyrie อีกสองตัวไปลุยฆ่ามันโอ้ยโอ้โหโดดเข้าตรงกลางกันเลยเหรอเออเอาโดดเข้าตรงกลางก็ได้โอ้โหระเบิดกระจายแต่ไหวอยู่ใช่ไหมมันจะไหวอยู่ถ้าฆ่าพาได้ทุกอย่างก็น่าจะง่ายขึ้นเรียบร้อย Firework Archer ตรงนี้ตายหมดเหลือฝั่งตรงนู้นมันแค่ไม่กี่ตัวและชนะมาได้เว้ยต่อมาอุ้ยอะไรอ่ะ <laughs> มีฮาวาชาแค่สองตัวเองเหรอมันไม่ได้มีแค่ ตัวเดียวดิมันมีซามูไรตรงนี้ด้วยเป็นนินจานะครับอ่ะเก่งนักเอาอันนี้ไปกินเลยละกันนะครับ แล้วก็ berserker ตรงนี้นะครับเตรียมโดดเข้าฮาวาชา ไปลุย โอ้โหมันไม่โดดเข้าฮาวาชาสักคนเลยว่ะ โอเคสวย เรียบร้อยกระโดดกระโดดไปหาฮาวาชาเร็วกระโดดไปหาฮาวาชา สวยโดดไปตรงนี้นินจาตายหมดเหลือฮาวาชาตัวสุดท้าย อย่ามันเบนมันเบนรถเข็นหนีเรียบร้อยตีแตกฝั่งนี้มันมีซามูไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีนินจาอีกแล้วผมเดี๋ยวนี้ผมชักเกลียดนินจาแล้วแม่งปาไวเขียนเป็นระวิงเลยแม่งไง ปกติผมไม่เคยเล่นได้ไงวะแล้วก็มีซามูไร แล้วก็มีพระเหมือนเดิมโอเค มา damage ตอนนี้ของเราอยู่ที่ธนูหมดเลยนะครับตานี้ ไปลุย ได้ไหม โอ้ยยิงธนูติดโล่ตัวเองงูไปฉกพวกนินจาเร็ว ได้ไหมเนี่ย พวกงูงูทำหน้าที่โอ้โหตรงนี้นักธนูตายโอ้โห โอ้โห นักธนูอันนี้มันกากไปหน่อยว่ะเราเปลี่ยนเราเล่นผสมเผ่าพันธุ์แล้วกัน นี่ไปครั้งนี้แหละมาแน่ ยิงมัน เรียบร้อยนินจาตรงนี้เหลือหนึ่งตัวเอาโล่ไปกระแทกหน้ามันสวย ตรงนี้ได้อยู่เหมือนได้อยู่นะครับ โอเคยิงมัน พระพระมันกูเข้ามาแล้วไม่นะ ช่วยเพื่อนยิงเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวตรงนู้นมันเหลือนินจายิงนินจาก่อนสวย เดี๋ยวเรามาคุมสักตัวหนึ่งแล้วกันไม่นะเพื่อนเพื่อนกำลังแย่ เล็ง ยิงโดนปะน่ะ โดนแต่มันไม่ตายมันถึกมากไอ้พระ เล็งยิงโดนอยู่ตายหนึ่งเหลือตัวเดียว เอาว่ะ ยิงธนูตายนะครับเข้าไปที่น่องล่องต้องแตกไปแล้วต่อมา โอ้โหมีซามูไรมีมังกรอีกแล้วและครั้งนี้มันมีวูคงด้วยมังกี้คิงนั่นเองฝั่งนี้มี มีเป็นสอง berserker นะครับฝั่งตรงนี้แม่งวางยากโคตรเลย เออทำไมมันต้องมีหลังคาด้วยเนี่ย แล้วก็ Valkyrie หนึ่งตัวนะครับ สอง berserker กับหนึ่ง Valkyrie นะครับ และตรงกลางนี่เลย หัวหน้าชนเผ่าพร้อมกับ Valkyrie อีกเหมือนเดิม เนี่ยไป โอ้โหโดนเผาตายไหมเนี่ยว้าเอาไม่โอ้โหไม่หมด โอ้โห หัวหน้าชนเผ่าเออคนเดียวไหวไหมเนี่ย ทางมังกี้คิงตอนนี้เป็นอมตะไม่โดน damage เอาดิเอาดิโอ้โหดูมังกี้คิงมันโอ้โหตัวตัวมันอ๋อ เรียบร้อยหัวหน้าชนเผ่าเราแตก แต่ตรงนี้ไม่ยังสู้กับไอ้คนนั้นอยู่เลยเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยแต่มังกี้คิงมันตายแล้ว รีบๆฆ่ามันดิเออสวยตอนนี้ เออกระทุ้งหน้ามันอย่าโดนไฟเผาระวังนะมันเผาแล้วแต่มันไม่โดนไว้ไว้ไม่โดนเอ้ยโดนโดนไม่มา ผมว่าการตั้งอยู่ข้างหน้าตรงนี้ไม่ work สุดๆเลย เราอยู่ตรงกลางให้หมดเลยแล้วกัน มา เราอยู่ตรงกลางให้หมดเลยให้มันแบบเดินมาเผาเองนะครับนี่ไงแล้วเราก็บินไปให้มันเผาเรียบร้อย โอ้ย สวย ฆ่ามันฆ่ามังกรให้ได้อ่ะ มีโอกาสชนะสูงแน่นอน ทำไมมันยังไม่ตายสักทีมันโดดดึงดึงขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย โอเคมังกรมันตายไปแล้วตรงนี้ โอเคฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง ฝั่งนี้โอ้โหสู้กันหยดติ๋งติ๋งความมันนี้สู้กันแบบตกหน้าผาตกหน้าผาไม่ไม่นะ ติดอยู่ที่หน้าผา ตรงนู้นโอ้โหล้มลุกคลุกคลานลุกขึ้นมาอย่าให้มันหยามหน้าเราเป็นถึงหัวหน้าชนเผ่าไวกิ้งอย่าให้พวกซามูไรตอกต่อยมาหยามหน้าเราตรงนี้เป็นไงฮะโจมตีจากข้างล่างโคตรขี้โกงเลยไหวแน่ครั้งนี้มังกี้คิงมันตายไปแล้วด้วยตายตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เรียบร้อยโดน skill นะครับ เจ็บปะดินี่ไงโดนโอบล้อมโอบล้อมด้วยหัวหน้าเผ่าไวกิ้งฆ่ามัน นี่ไงเป็นอมตะเป็นอมตะเรียบร้อยเอาวะ ชนะมาได้โอ้ยครั้งนี้ทำไมมันมาอยู่เผ่า Dynasty แล้วทำไมมันเป็นด่านนี้ได้ไงวะเนี่ยอ๋อเราได้เป็น Dynasty บ้างแล้วนี่ไง ตอนตอนแรกที่ผมบอกว่าทำไมเราอยู่ด่าน Dynasty เราถึงไม่ได้เล่นนี่ไงได้เล่นละเอาว่าเนี่ยขอเล่นบ้างดิได้ข่าวว่าขี้โกงนะได้ข่าวว่าขี้โกงนะไอ้พวกนี้ไป ชูริเคน ปามัน เนี่ย ทำไมทำไมไม่ได้ปาก่อนอ่ะ ฮอ ที่เราเล่นเราโดนมันปาใส่ก่อนขี้โกงชะมัดเลยว่ะเกมแม่งกาก <laughs> ใจเย็นใจเย็น นี่เลยแล้วกัน แล้วก็ซามูไรนะครับมาปัดป้อง ปัดป้องนะครับไปฮาวาชายิงมัน ว้าวจึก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 โอ้โหอะไรอ่ะ โอ้โหมันโดนโดนบ้างไหมเนี่ย ยิง ปิ้ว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  สวยฮาวาชากระบอกเดียวเอาอยู่ซามูไรตอนนี้ซามูไรสองคนตรงนั้นช่วยยื้อให้เพื่อนอ่าโดนหินไปแล้วหนึ่งฟาดมันฮาวาชายิงเต็มตูดเพื่อนปัดป้องปัดป้องหอกเอาดิปัดป้องปัดป้องฟาดเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหฮาวาชายิงโดนตัวเดียวนะกระสุนเป็นล้านดอกแล้วอันนี้ฟันโดนใครวะเมื่อกี้ เรียบร้อยปัดป้องแหละโดนจนได้ฮาวาชาเรียบร้อยชนะได้ไงวันนี้ไม่คิดว่าจะชนะเลยแต่มันก็ชนะเต็มๆนะครับและก็เหมือนเดิมเจอกับชนเผ่าอีกแล้วนะมีเป็นถือโล่นะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าชนเผ่า อ่ะ พึ่งฮาวาชาอีกรอบนึงไหวไหมเนี่ย ยิงเข้าไปปรึง เรียบร้อย ซามูไร ซามูไรแต่ยังไวฮาวชา ไม่ได้ไม่ไหวอ่ะมันเหมือนจะได้นะมันเหมือนจะได้เหมือนจะได้ระวังซามูไรให้แบบอยู่ห่างๆกันหน่อย นะครับ ปึ๊บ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 เอาว่าเอาเหมือนเหมือนจะได้อยู่ถ้าเราได้ยิงอีกสองครั้ง เฮ้ยสุดยอดซามูไรชนะตรงนี้อยู่อยู่รวมกันเป็นก้อนเรียบร้อยอยู่เป็นก้อนก็คานอซุปเลยดีตายกันไซหมดนะครับไม่รอดสักคนช้างสามตัวช้างช้างช้างกันกล้วยช้างช้างทรงพารังนะครับก็โดนฮาวาชาไปดินะฮะ ผมว่าไม่รอดแน่นอนฮะ ปัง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  เม่นไม่ใช่ช้างครับอันนี้คือเม่นนะฮะทุกคนนี่คือเม่นนะครับผมโอ้โหเป็นรูเต็มไปหมดเรายังมาบุกฝั่งชนเผ่าต่ออีกเหมือนเดิมยังไม่จบนะครับเรา burn ปะล่ะเราเป็น burn นะครับเป็น burn นะ The Burn One แล้วก็มีพระนะครับสองคนตรงนี้สวดมนต์นะฮะ อมิตรพุทธตรงนี้เลยเฮ้ยนี่ดีกว่า นินจาเจ๋งกว่าเยอะไปครับพ่นพ่นไฟแผดเผาแผดเผาแบบโคตรโคตรโกงนะครับนินจาปาดาวกระจายโอ้โหดาวกระจายหมดดาวกระจายหมดคืออะไรวะพ่นไฟใส่มันมันเหลือ Bone Mage ตัวเดียวโดน burn burn baby burn แล้วเจอกับช้าง อีกเหมือนเดิมแล้วก็ เผาต่อเลยปะล่ะเราก็มีหนึ่งฮาวาชานะครับฮาวาชาที่โดนใจที่สุดนะครับผมแล้วก็สอง burn ตรงนี้ มาแล้วก็คุมฮาวาชาเล็งไปที่ช้างนะครับ โดนเต็มๆเรียบร้อยช้างตายเอาว่าทีนี้ก็ง่ายโอ้โหเหลือ Bone Mage แค่คนละตัวโอ้โห เรียบร้อยโคตร easy ฝั่งเราแม่งโคตรโหดต่อมาเฮ้ยเราเปลี่ยนมาบุกฝั่งชาวนากันบ้างแล้วไอ้พวกชาวนา เจน่ะตายแน่นอนนะน้องชายตามมูไรแล้วกัน นะครับแต่ก็ยังคงมีนินจาอยู่ นินจาอยู่แบบห่างๆเลยแบบอยู่ไกลนู่นเลยแล้วกันนะ เฮ้ย มาครั้งนี้ล่ะ ครั้งนี้ล่ะ ฆ่ามัน รัวรัวมือปิ้ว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 รัวดีเอาดีเจอพลังปลาดาวกระจายโคตรพ่อโคตรแม่รัวนะครับผม เฮ้ยมันโคตรถึกมันถึกโคตรมันจะตายหรือยังมันจะตาย <laughs> ตายแล้วมันเหลือเหลือใคร เรียบร้อยจมน้ำตายไปซะไอ้พวกไอ้พวกเบือกเอ้ยโอ้ยมี scarecrow นะครับแล้วก็คนชาวนานะครับซึ่งไม่น่า Monkey King ตัวเดียวน่าจะอยู่แล้วล่ะจริงไปเลยกระถางเอาแยกล่าง ปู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  เอาดีเอาดียังไงยังไงเอาดี Monkey King มันโดน scarecrow ฆ่า เราเราคุมเองได้ไหมขอคุมเองได้ไหม โอ้ scarecrow แม่งแรงแบบแรงมากเลย ไม่เป็นไรเราเอาอยู่นะครับทุกคนเรา warp ได้ไหม warp ไปตรงนู้นอะ warp มัน warp ยังไงอะ ถ้า spacebar มันคืออะไรอ่ะนี่ไงมันต้องอย่างนี้ ตีตีมันเออตายหรือยังตายแล้วโอ้โหทีนี้ก็ง่ายแล้วครับผม ฆ่ามัน นี่ไงเอาดิฟาดว้าวว้าวว้าวเจ้าเจ้าว้าว ปั๊บปั๊บปั๊บกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอน นี่ไงตีลังกาฟาดแบบสามตลบกระบองยืดได้หดได้นะครับผม เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยมาครับสู่ด่านสุดท้ายของวันนี้แต่ยังไม่ใช่ด่านสุดท้ายของแคมเปญนี้นะแต่เราจะ พักกันไว้ก่อนนะครับหลังจากจบด่านนี้มา มีเป็นเด็กแว้นซิ่งซ่าวาวซ่าสามคน แล้วก็มีไอ้เคียวอีกแล้วเรา burn เราก็ burn ไง the burn burning ballad นะครับ burn มาได้หมดมีห้าพันก็มังกรห้าตัวนี่แหละเผานะครับเรียบร้อย เฮ้ยมันรอดพ้นจากการเผาได้ไง บ้าแบบบ้านะไม่เป็นไรกระโดดหลบกระโดดหลบ ได้อยู่เหมือนจะได้อยู่ มันเหลือรถคันเดียว เอ้ยมันเหลือสองคันไหวไหมเนี่ยโดนเผาเรียบร้อยรถคว่ำตายตายแน่เผาโดนเพื่อนกันเองมันเหลือคนเดียวไอ้ฟูคนสุดท้ายซิ่งเข้าไปในนาข้าวเรียบร้อยโดนเผาตายไปแล้ว โอเคไปเราพอกันก่อนแล้วกันมาแบบครึ่งด่านพอดีนะครับครึ่งแคมเปญพอดี ข้างหน้าก็เหลืออีกสิบหกด่านนะครับค่อยมาต่อกันครั้งหน้าแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็มีกันแก่แต่เพียงเท่านี้แก่อะไรล่ะมีกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วลาไปก่อนเจอกัน บายละออกเกม